อุ๊ย มาดูเด็กๆจับกบนะคะ จับกบกันอ่ะนึกยังไงถึงมาหากบกันวันนี้
หาตั้งแต่วันที่แล้วแล้วค่ะ
วันที่แล้ว
อุ้ยโอ้ยกบมันจะกระโดดไม่กระโดดเออว่ะไอ้แมวอะไร
เยอะไหมไหนไหนดูหน่อย เยอะแค่ไหน
มีปลาดุกด้วยค่ะ แต่ไม่กล้าจับ
หรอ
มีปลาดุกค่ะ นี่ค่ะ เอ้ยจับคู่หน่อย
เฮ้ย พวกหนูแบบสามารถอะไรกันขนาดนี้ สามารถมาก นี่เป็นอะไรกัน
กบก็กลัวยังจะอยาก
อ่ะแล้วใครชวนกันให้พวกหนูมาหากันตรงนี้
นึกได้เลยก็เอามาค่ะ
นึกได้ก็มาเล่นกัน เออเนาะช่างสร้างสรรค์เนาะ <laughs> อันนี้ก็มีความจริงจังมากนะคะ จริงจังกันมาก
เรา
แล้วจะแบ่งกันยังไง มา
เอาไว้ไปต้มกิน
เอาไว้ไปต้มกินด้วยกัน จริงจังมาก โอ้เป็นที่ระทึก แล้วเขาก็หากันจริงจังด้วยนะคะเนี่ย
มาจับมาจับไหนนี่มันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปลาปลาปลา
เขาก็หากันแบบจริงจังเกิน
เฟิร์นอย่างหมาน่ะ
ทำไม
จับได้คนเดียวเกือบ10 กว่าตัว
ไอ้เฟิร์น
ได้ปูแล้ว
ปูเหรอ
ค่ะ
ไหนไหน ไปแล้วกระปู นี่ไม่รู้เขานึกกันยังไงนะคะ มาจับกบจับเขียดจับปูจับปลากันนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ของที่บ้านคุณครูก้อยนะคะ บรรยากาศดีมาก